สวัสดีครับวันนี้หลังจากที่เรา ได้ เขียนคัดลายมือกันมาเนาะแล้วก็เรียนรู้เทคนิควิธีการนะครับ แล้วก็ถ่ายทอดออกมาในรูปแบบที่เราค่อนข้างจะเน้นไปทางทักษะนะแต่วันนี้ แต่วันนี้เรามามาผ่อนคลายนะครับมาผ่อนคลายด้วยการ ใช้เทคนิค wet on wet นะครับแล้วก็ผสม wet on dry แล้วก็ dry on dry นิดนึงนะครับ wet on wet เนี่ยเราเราจะ เอามาทำภาพ ที่มันสวยงามสนุกสนุกนะครับก็คือเนี่ยครับ รูปแมวน่ารักน่ารักอะไรเงี้ย หรือว่าทิวทัศน์ก็ได้นะถ้าเกิดไม่ไม่ชอบจริงๆก็ได้นะ อ่า มันจะทำให้เราอาจจะรู้สึก ผ่อนคลายนะในความคิดผมนะไม่รู้ว่าคนคนไม่ชอบอาจจะไม่ผ่อนคลายนะแต่ว่าเราเราจะไม่เน้นเรื่องของความเหมือนจริง หรือว่าความถูกต้องในเชิงปริมาตรมิติอะไรต่างๆนะเราเอาแค่ว่าอ๋อมันคือนั้นอันนี้อ๋อมันคือนกมันคือดอกไม้อันนี้โอเคละ โดยที่ใช้ความงามของเทคนิค wet on wet ที่สีพุ่งกระจายไป นะครับ แล้วถ่ายทอดออกมาปั๊บเราก็จะมา เน้นใช่ไหมครับ อันนี้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะอาจจะเหลือบางบางส่วนนะครับ ที่ อันนี้มีเทคนิคพิเศษนะวันนี้ ก็ใช้กาวใช้อะไรนะครับ ซึ่งซึ่งบางครั้งเนี่ยเราอาจจะต้องขูดออกทีหลังนะครับ มันก็จะมีสีขึ้นมานะครับอาจจะมองเห็นไม่ชัดนะครับเดี๋ยว เราจะไปดูขั้นตอนวิธีการเนาะก็จะมีอาจจะเตรียมกระดาษไว้เยอะๆนะครับเพราะว่า wet on wet นี่ก็เร็วมากนะครับ ก็จะเขียนทิ้งผมจะเขียนทิ้งสองสองรูปเลยนะ อาจจะอันนี้รอแห้งเพื่อจะแต่งรายละเอียดนะแล้วก็มามาเขียนอันนี้นะครับเขียนกลับไปกลับมานะครับเขียนหลายๆแผ่นเลยก็ได้มากกว่านี้ก็ได้ แต่เบื้องต้นนักศึกษาอาจจะไม่ต้องผู้เรียนอาจจะไม่จำเป็นต้องทำทำขนาดใหญ่ก็ได้นะครับทำเล็กขนาดนี้ก็ได้เล็กลงนะครับแล้วก็งานก็จะได้มีความสนุกสนานนะเพลิดเพลิน ผ่อนคลายก่อนที่เราจะไป ทำหัวข้ออื่นอย่างเช่นทิวทัศน์หรือว่าภาพคนเนาะก็เดี๋ยววิธีการจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไป ดูในคลิปวิดีโอกันเลยนะครับผม ครับ อันนี้ก็จะมีลูกเล่นนะครับของเล่นใหม่นะครับนี่ กาวกันกระดาษ masking fluid นะครับ masking fluid เนี่ยเป็นกาวที่กันกระดาษแล้วเวลาระบายแล้ว ต้องการความใสนะครับ ซูมหน่อย ของดวงตาอะไรเงี้ยบางทีเราเราเราไม่อยากใช้สีขาวนะ แล้วเราเว้นก็ยากใช่ไหมครับ เราก็ใช้กาวตัวนี้ ปึ๊บ นะครับ เดี๋ยวผมจะป้ายไว้ก่อนนะครับ ใช้พู่กันที่พร้อมจะเสีย แล้วแล้วส่วนอื่นที่เราต้องการให้มัน ไม่ติดสีอะ อย่างเช่นขนนะขนบางอันนะ เราก็ใช้ใช้กาวได้นะ หนวดอะไรเงี้ยนะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทิ้งไว้ให้แห้งแต่วิธีวิธีล้างใช้ใช้ สบู่นะสบู่ผสมน้ำ อันนี้น้ำต่างหากนะน้ำที่ผสมสบู่ พู่กันมันจะไม่เสีย ครับ อ่าเสร็จละ ต้องให้กาวแห้งนะไม่ไม่งั้นน้ำจะซึมเข้าไปในกาวนะ แห้งแล้วเราก็ ชุบน้ำนะครับแต่ว่าเทคนิคนี้นะครับ นักศึกษาต้องเตรียม ผู้เรียนต้องเตรียมสี ที่จะระบายให้พร้อมนะครับ แช่ไปสักแป๊บหนึ่ง โอเคอันนี้เปียกทั่วแล้วนะครับ วิธีการนี้ครับไม่ต้องไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้กระดาษกาวนะครับ หรือว่าสกอตเทป แล้วก็มาวางเลย นี่ก็จะได้เปียกแต่ถ้าไม่ไม่แน่ใจนะครับ เราก็อาจจะขอบนี่มันจะแห้งเร็วนะ ขอบมันจะกระดกนิดนึง งั้นเราอาจจะต้องคุมน้ำไว้นะครับ อันนี้เราก็นำสี จากที่เราผสมไว้นะครับอันนี้เราจะดูเงาของสีขาวก่อนนะครับ เงาของสีขาวก็คือสี ออกเทาๆฟ้าๆนะ สีฟ้าเบรกเทานิดนึง ที่เราลงไปนี้คือกลุ่ม เงาของสีขาวนะครับ ตวัดพู่กันเร็วๆนิดนึง ถ้าแช่นะสีมันจะกระจาย อันนี้ก็สีที่อยู่ กับพื้น สีที่เป็นอันนี้แมวแมวแบบลูกแมวนะ เพราะฉะนั้นมันจะมีความเป็นน่ารักน่ารักนะครับ แดงๆเพิ่งออกมาจากท้องแม่อะไรเงี้ย เราก็จะเขียนสีสีรองพื้น ของเนื้อเนื้อหนังมัน ออกชมพูหน่อย อ่ามันก็จะเป็นแมวลูกแดง ลูกแง่นะแดงๆหน่อย ตอนนี้สีมันจะเริ่มแห้งแล้ว เราก็จะมา ใส่ที่บริเวณที่เป็น แสงของสีน้ำตาลนะครับ แสงก็อาจจะออกเหลืองนี่เราจะทำเหลืองรองพื้นไว้ก่อนก็ได้นะครับ ทำให้ทั่วๆนะครับ แล้วสีมันจะวิ่งไปเองนะ ทำกระจายออกไป อันนี้ก็มาสีจริงละสีน้ำตาลนะครับ แต่อาจจะเป็นน้ำตาลอ่อนนะก็คือผสมเหลือง ตามผสมเหลือง ตรงหน้านี่สังเกตเราจะไว้ที่หลังนะไม่งั้นมันจะกระจายลำตัวกระจายไม่เป็นไรนะครับ คราวนี้ก็มาดูให้มันตัวเป็นตัวแมว อันนี้มีสองสองเท้านะครับ คราวนี้เราเราจะระบายข้างหลังก่อน เพราะภาพนี้คือเบลอใช่ไหมครับ ข้างหลังเบลอต้องระบายข้างหลังก่อน เดี๋ยวเริ่มมาที่หน้านะครับแล้วน้ำก็เริ่มเริ่มแห้งแล้ว นี่ก็จะได้เบื้องต้นนะ สีเขาเรียกว่าเหมือนรองพื้นนะ อันนี้ก็จะเริ่มเข้าสีสีเข้ม เราสามารถเกลี่ยได้นะครับ พู่กันที่ไม่มีสีเนี่ยเราเกลี่ย เกลี่ยสีให้ให้ให้จาง ให้กลมกลืนเนี่ยเกลี่ยได้นะเวทนำเวทไม่ใช่เกลี่ยไม่ได้ จริงๆหน้าจะค่อนข้างสำคัญครับ ก็คือ มีเรื่องรายละเอียดนิดนึงหน้านะครับ อันนี้คือคือเราใช้ ส่วนส่วนส่วนดีของเทคนิคสีน้ำคือเวทเวทเนี่ย มาให้เกิดประโยชน์ กับสิ่งที่ feeling ของมันที่มันฟูๆอะไรเงี้ย ก็คือวาดภาพสัตว์บนฟูๆแต่ว่าความเหมือนน่ะเราเอามาแต่ง ตอนแห้งอีกทีก็ได้ครับ ทีนี้ก็จะเริ่มเก็บรายละเอียดนะครับ <coughs> ส่วนไหนที่ต้องการเน้น อันนี้ก็จะบ่อยหน่อย รายละเอียดจะเยอะที่หน้านะ ส่วนที่ตาเนี่ยเราจะไม่ยุ่งอะไรกับมันนะครับ เขียนตอนแห้งเขียนอีกรอบหนึ่ง ถ้าเขียนตอนนี้ มันจะพังเลยครับ เมื่อมาถึงช่วงขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ของการ ทำงานเนี่ยก็จะมีการเก็บรายละเอียด จะเข้ามาสู่ส่วนสำคัญของ อวัยวะของสัตว์เช่นตาหูจมูกปากนะครับ ไอ้ตรงนี้จะเป็นเป็นเป็นการ จบงาน นะครับ เราก็จะต้องใช้พู่กันเล็กนะทำรายละเอียดนิดนึงนะครับตรงไหนที่ มันมองไม่ชัดเราก็อาจจะมาแต่งเติมนะครับ ถ้าตรงไหนที่ต้องการให้เบลอเราก็แต่งเติมในการลงลงลงน้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ จะเขียนอันนี้จะออกเขียนแบบแห้งนิดนึงนะครับ เพื่อความชัดเจน ของ รายละเอียด ภาพก็จะเริ่มเริ่มชัดออกมานะครับ ตอนนี้ส่วนที่เป็นต้องต้องใช้ทักษะนะครับ ทั้งเรื่องของรายละเอียดแล้วก็สีด้วยนะครับ สังเกตว่าสี ของลูกแมวที่มีชีวิตอาจจะต้องมีสีของเลือดนะ เลือดฝาดชมพูชมพูอะไรเงี้ยแทรกนะครับ แล้วก็ดวงตานะครับ ต้องจัดให้ใสบ้องแบ้วเลยนะครับ เก็บรายละเอียด ขอบตา มันก็จะเริ่มเริ่มมีชีวิตชีวาขึ้นมานะครับ อาจจะมีหลายส่วนมากกว่านี้ก็ได้นะครับ แล้วมันยังมีส่วนที่เรากันกันกาว ไว้นะครับ ถ้าจะเอากาวออกเราต้องรอส่วนที่เราระบายสีไปแห้งนะครับ ไม่งั้นเนี่ยพอเราออกมามันมันอาจจะเลอะเทอะได้นะครับ ซึ่งนั่นจะเป็นข้อเสียเลยนะครับ แล้วก็ รอจังหวะที่ สีที่ตาแห้งนะครับ เราก็จะมาทำส่วนอื่นๆก่อนนะ อย่างเช่น ขนเช่นเท้านะครับ นะครับ ใส่ขนที่เท้านะครับ ก็เขียนเป็นเงาเป็นรายละเอียดของมันนะครับ พอมันจะเริ่มภาพจะเริ่มชัดขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็สีมันก็จะเริ่มแห้งแล้วนะครับ อันนี้เราเราจะเขียนแบบแบบแห้งนะครับ เอากาวพอตาที่ตาแห้งเราก็เอากาวที่เรากันไว้ออกอ่ะมันก็จะใสออกมาอย่างนี้ครับ ภาพก็ เสร็จละ จบการเขียนแมว นะครับ ที่น่ารัก อ่าเป็นไงกันบ้างครับสนุกสนานดีไหมครับไม่ต้องห่วงครับรับรองครับบอกได้เลยว่า เละ ใช่ไหม <laughs> ก็มันจะมี ดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับวาดเยอะๆแล้วก็คัดเอาคราวนี้มันจะมีวิธีแก้ไขปัญหานะการเช็ดนะครับการใช้มาร์กด้วยกาว masking fluid แล้วก็การเขียนแบบแห้งๆมันจะเละยังไงก็แล้วแต่ถ้ากลับมาเขียนแห้งๆมันก็จะกลับมาดีเหมือนเดิมเนาะอันนั้นคือวิธีการนะครับเทคนิค wet on wet ซึ่งผมคิดว่า มันอาจจะไม่ดีหรอกในในในคราวนี้ แต่ว่าเราเรียนรู้เทคนิค และเราเอาไปฝึกซ้อม ก็หวังว่าถ้าใครชอบเทคนิคนี้นะลองเอาไปเขียนเยอะๆนะครับอาจจะประสบความสำเร็จก็ได้นะครับผมสอนเนี่ยหลายคนเอาไปใช้เนาะ บางคนเอาไปใช้ทำวาดรูปขายนะเนี่ยผมสอนเพื่อให้เรา ได้เรียนรู้เทคนิควิธีการแล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้นะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะสนุกสนานเพลิดเพลินกับเทคนิคนี้นะครับผมสวัสดีครับ